สวัสดีครับแฟนๆทางช่องกูแชมป์ไม่ใช่บ๊วยนะครับจบไปแล้วครับอีกหนึ่งคู่นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้เลยนะครับคู่ที่ใครหลายคนรอคอยนะครับนั่นก็คือพี่ฉุยใต้นะครับเจอกับพี่ปุ้มเจนเซ่นครับคู่นี้ชกโคตรสนุกดุเดือดเลยชกเนี่ยไม่แพ้มวยอาชีพเลยนะครับแล้วก็ผลจบลงเอยด้วยพี่ฉุยใต้นะครับก็ถือว่าเป็นเต็งแหละนะครับก็ชนะไปตามคาดแต่ก็ต้องบอกว่ามีเหนื่อยเล็กน้อยนะครับมีบาดเจ็บเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโดนเข่าทำท่ามีหยุดด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามีไฮไลท์นะครับภาพการชกรวมไปถึงเบื้องหลังให้ได้ชมกันนะครับไปติดตามกันได้เลยครับ
ยกที่หนึ่ง round one.
เอาครับ นี่เป็นคู่ที่ถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์ค่ำคืนนี้ครับ ว่ากันว่าเป็นมวยทั้งคู่เจอกันครับมุมแดงครับฉุยใต้ครับอันนี้คือแชมป์จากกรมราชทัณฑ์นะครับ มวยไทยครับส่วนทางด้านพี่ปุ้มเจนเซ่นนะครับอันนี้นี่ก็เป็น ต้องบอกว่าอันดับสามนะครับ ได้เหรียญทองแดงนะครับในรูปแบบของมวยสากลในกรมราชทัณฑ์เช่นเดียวกันนะครับคนหนึ่งถนัดหมัดแหละแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยครบเครื่อง ครบเครื่องมวยไทยครับมุมแดงครับเอาครับดูกันครับ เรทเปิดสิบหนึ่งโคตรแพงเลย เออ นะฮะเอาครับขยับเข้าหาครับ เตะเข้าไปครับเอาครับแข้งขวามา อุ้ย มามามา เอาครับหันล่างครับโอ้ ถือว่าใช้ได้เลยคู่นี้ทรงเป็นมวยที่สุดแล้ว นะ คราวที่แล้วว่าแอลโอรสกับเสือพิจิตรก็มันแล้ว ผมว่าคู่นี้น่าจะมันที่สุด ดูครับจังหวะ จะโคนการยืนมวยคือดูดีตั้งแต่ตอนไหว้ครูแล้วแหละนะครับนี่ครับทิมหมัดไปครับหมัดถือว่าเป็นทีเด็ดครับ ของทางด้านที่ปุ้มโอ้โห โอ้ยแข้งขวาเต็มเลยเอาครับซ้ายขึ้นไป ยืนกาดซ้ายกับกาดขวานะครับ มุมแดงถ้าขาไหนอยู่ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะต้องบอกว่าขานั่นแหละเป็นขาที่ถนัดที่สุดนะครับ โดยที่ทางพี่ฉุยเนี่ยยืนกาดขวาเลยครับส่วนปุ้มถนัดกาดซ้ายโอ้ย แม่เตะสูงครับเต็มเลยครับโอ้ไม่ธรรมดาครับแบบนี้ครับ นี่คือเต็งหนึ่งที่แท้จริงครับ พี่ฉุยใต้ครับแต่วันนี้นี่ น้ำหนักของทางด้านพี่ปุ้มที่พี่ฉุยต้องแบกเนี่ยยี่สิบกว่ากิโลเนี่ยมันจะมีผลไหมครับ คู่ที่แล้วเราเห็นไปแล้วครับ ลุงสวัยครับล้มสวัยครับน้ำหนักเยอะกว่าเยอะ แต่คู่นั้นต้องบอกว่าความเป็นมวยมันต่างกันคู่นี้นี่ ความเป็นมวยใกล้เคียงกัน โยกครับเอาครับหมัดกับแข้งแลกกันมาดิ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  ดูครับไม่กลัวครับโอ้ยเข่า โอ้ยดอกนี้ดอกนี้ยังไงครับเอาครับเข่าครับ หักมาเอาครับแทงมาแทงไปเสียบมาเสียบคืนโอ้โอ้ย ดูครับหมัดขวามา นี่ครับโอ้ นี่มันมวยอาชีพชัดๆครับโอ้ แบบนี้ดีครับแบบนี้สนุกครับ ดูเพื่อความบันเทิงแต่โอ้มัน แหมสนุกจริงครับคู่นี้ครับ ทีมหลุดไปหน่อยฉุยใต้ โยกมาหาจังหวะพี่ปุ้มครับแหมเตะชักจะไม่ขึ้นแล้วครับ ชกเหมือนเดิมครับกติกาเดิมชกสามนาทีพักเจ็ดนาที สรุปแล้วเบ็ดเสร็จสามยกก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะ เอาครับหมดยกครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
Round two.
เอาครับมาติดตามกันต่อครับ ยกที่สองครับ ดูกันชัดๆนี่แข้งขวามาครับขวาสูงครับเฮ้ยแต่โดนขาไม่ดีเว้ยเฮ้ยเข่าเข่ามาครับเอาครับตี ตีไปเอาดิเฮ้ยยกนี้มันเว้ยเอาดิตี ตีเออเอาเว้ย ไม่ได้ทันได้ตั้งตัวครับถือได้ตีดิเอาครับปุ้มตีโอ้โหจะตีขึ้นมาน่ากลัวเหมือนกันเอาครับตีไป วงในตัวใหญ่กว่าตีเด้งตีขึ้นมาครับตีตีอีกทีครับฉุยใต้ครับ มาครับลากมาครับลากมาสู้กันใหม่กลางเวที เตะขวาเกี่ยวเกี่ยวได้แล้วคืนได้ไหมครับขวางตีเน้นวงในครับยกนี้ปุ้มเจนเซ่นเอาอุ้ยเสียบขึ้นมาฉุยใต้ขวางดันไปตี ตีอีกทีครับเอาครับตีคืนโอ้ยมาแต่ละทีนานๆมาทีแต่มาหนักเหลือเกินขวางครับโอ้โห แม่ อารมณ์เนี่ยเหมือนดูมวยอาชีพเลยครับ แต่นี่เป็นพี่ๆคนตัวลายครับ เตะขวาครับเดินเข้ามาแทงเข่าขวา เตะขวาแทงซ้ายคืนเสียบขวาขึ้นมา วงในวงในตี นี่ครับเสียบเข้าไปครับ แม่จังหวะสุดท้ายก่อนจากครับ ดูกันครับ ใช้แรงเยอะครับ คู่นี้นี่ถือว่าเป็นมวยยืดสุดครับแข้งขวาโอ้โหเตะครับไม่มีบังครับเดินมา ตีเสียบแล้วคาไว้เสียบขึ้นไป ล็อกตีคืนไปครับโอ้โหแข้งขวามาเดินแทงครับล็อกล็อกแล้วยังไงครับ แม่เรี่ยวแรงเริ่มถดถอยครับ ปุ้มครับ เดินต่อ ตี ตีโอ้โหจังหวะนี้ยังไงครับ โดนกระจับครับแทงจุดโอ้ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเขตปลอดอาวุธครับ อ้าวเราไม่พักด้วยอ้าวอย่างนี้แม่ยังไงครับ ตีไปดิตีไปดิตีไปดิเอาเอาดิจุกดิเฮ้ยเอาดิ เอาดิ ดันไปโอ้ยตีครับแม่ ตีครับตีเข้าไปเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปแทงขึ้นมาเสียบไปดิเฮ้ยอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง โอ้ ยังเก๋าครับที่ฉุยใต้ยังเก๋า คนดูคนเชียร์คนเฮทั้งเซียนมวยทั้งแฟนคลับที่ตามมาครับโอ้เฮดังเหลือเกินใส่ขวาแทงเข้าไปเตะซ้ายมายังไงครับเกาะเกาะได้ไหมตีไปก่อนครับตีอีกที ตีอีกทีครับเอาครับแลกกันเลยในกับนอกตี ลูกขยันครับอีกคนหนึ่งลูกชัดเจน มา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  ช่วงปลายยกครับ ขวาหลุดดึงสวยครับ เอาครับหมดยกที่สองครับพักสักครู่ครับพักกันก่อน พักหายเหนื่อยกันก่อนพักให้หายใจกันก่อนครับ ยกสุดท้ายครับ
ยกที่สามยกสุดท้าย Final Round.
ยกที่สาม เช็ดเนื้อเช็ดตัวครับ ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่โคตรสนุกเลยครับ ด้วยความเป็นมวยด้วยกันแหละครับ อ่ะ มาดูกันต่อยกสุดท้ายครับยกที่สามครับ ถีบไปเตะขวามาดินี่ครับเดินไปแทงครับพยายามที่จะมีลูกในครับพี่ปุ้มครับตีโอ้โหไม่โดนตี อ่าเดินไป ดันตีโอ้โหตีกระเด้งเหมือนกันนะ เออตีมีกระเด้งกระดอนเหมือนกันครับเอาครับ ใหญ่ครับเบียดเข้าไป กดเข้าไป เตะซ้ายสูงไม่โดนเจอแข้งขวาขวาได้เตะแล้วพับเตะขวาขึ้นมาครับพี่ฉุยครับโอ้ยหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้ง ไม่สนแทงต่อไปตีเลยครับเตะได้เตะไป ตีต่อครับเตะได้เตะไป ลากมาครับสู้กันใหม่กลางเวทีครับ โยก โยกยังไงดีเกี่ยวคืนนี่ครับ แทงไปครับ เตะมาเตะมาแทงไปดิตีไปดิ ตี นี่ครับตีตี อ่าตีอ่าอย่าอย่าอย่าหันอย่าหันอย่าหันแบบนี้อย่าหันแบบนี้ครับเอาครับ แหม หันแบบนี้ไม่ได้ครับพี่ฉุยครับ แต่มันจะยุ่งเอาพี่ปุ้มยังไงครับเดินต่อครับพี่ปุ้มต้องเดินต่อ โอ้แต่มันเหนื่อยครับใช้พละกำลังไปเหนื่อยครับรวบรวมพละกำลังก่อน เตะไปครับแหมพี่ฉุยได้หายใจครับ ขยับเข้าไปต่อยหมัดเตะซ้ายต่อยมาไม่โดนครับ ขยับเข้าไปครับ แทงครับตีไปโอ้โหจะแทงขวาตีไปครับไม่สนก็ตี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  โอ้เอาครับแข้งขวาไปดิเออ มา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  ดูครับดูกันดูกันยังไง แข้งขวามาคืนด้วยเข่า แข้งซ้ายมาคืนด้วยเข่า ตีขวางแล้วตีโอ้โหตี โอ้ เดินดิครับเดินดิครับไม่พอครับทีมงาน ทีมงานบอกให้พออ่าแต่พี่ปุ้มแตะนวมซะแล้วครับแหม พอใจอ่ะเออดูครับพี่ปุ้มพอใจครับ แต่ น่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดแหละครับแบบนี้ครับ คิดไปเองไม่ได้ครับ กรรมการให้คะแนนมี เดินต่อเตะซ้ายถอยออกมาครับ แต่แกก็มั่นใจครับ ผ่านไม่ผ่านครับเตะขวาเตะขวาขึ้นไปครับอีกสักชุดมีไหมครับ ไอ้ ไอ้ครับโอ้โห โดนก่อนจะตีได้โดนเตะเอียงก่อนครับ ยังไงครับยืนห่างกันแล้วครับ เหลืออีกสิบสามวิครับนิดหน่อยครับ โอ้ มั่นอกมั่นใจครับก็ถือว่าชกกันได้สมศักดิ์ศรีเลยครับคู่นี้ครับ ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นเชือกซะหน่อย <laughs> โอ้หล่นหล่นเชือกหล่นเชือกครับเอาครับนี่ครับโอ้โหรุ่นพี่รุ่นน้องครับก้มกราบกันครับ มั่นอกมั่นใจเช่นเดียวกันครับฉุยใต้กรรมการรวบรวมคะแนนครับ ใบที่หนึ่งครับ ใบที่สองมาถึงใบสุดท้ายครับ หันซ้ายหรือหันขวามาทางมุมแดงนะครับ ฉุยใต้ครับ ชนะคะแนนไปครับ
อ่ะอะไรบ้างครับพี่ปุ้มฝากอะไรแฟนคลับหน่อยพี่
ก็ ก็ชกครั้งนี้ผมว่าคงตกรอบ ก็ฝากช่องผม YouTube ปุ้มเจนเซ่น Channel แล้วก็
ครับ
ทาง TikTok ทางหน้าเฟซนะครับปุ้มเจนเซ่นเหมือนกันนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม
ถึงจะแพ้ก็เป็นเกมกีฬาการกุศลครับ ให้เพื่อนได้ต่อยอดไปต่อทำในสิ่งที่เราหวังไว้ครับ
ครับ
ไม่เสียใจอะไรคือ การกีฬาครับผม
เมื่อกี้นี่ยกสามเนี่ยถ้าตัดสินใจไม่เดินไปดอกสุดท้ายเนี่ยมีโอกาสไหมที่มอง
ครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าราคาเป็นไงก็บางทีพี่เลี้ยงก็บางทีสั่งให้เราเดินเราก็เดิน ครับ ให้หยุดบางทีเราก็หยุดเราก็
ไปเดินลูกสุดท้ายจะไปโดนตรงที่
ไปโดนแข้งเขาครับ
ไปโดนแข้งแล้วโดนพลิกเหลี่ยมไป
ครับใช่ครับ
ภาพรวมถือว่าทำได้ดีนะพี่ปุ้ม
ทำได้ดีกว่าเกินเกินเกินคาดนะเกินคาดเลย
ครับ ครับ
ไปเจ็บน่องไหนพี่โดนไปโดนยก
ไปเตะนอกครั้งแรกเลยนอกมันฉีกนี่ครับ
ไปเตะยกแรกเลย
เช่งแล้วครับผมก็เลยไม่ออกแข้งซ้ายไม่ค่อยได้
แต่ว่าเข่าวงในนี่กินเลย
ครับ ครับ ครับ
เสียดายเจอกันเร็วไปหน่อย
ครับ
ก็ให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวรอฟื้นกันต่อ
ถ้าสมมติต้องมี มีสัก มีสักห้ายกผมว่าผมอาจจะเบียดชนะได้ ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปรอไปฟังผล
ครับ
ครับ ภาพหลังเกม
ดีใจด้วย
ครับ สวัสดีครับพี่เฉย
ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยพี่
ใช่ครับ <laughs> ใหญ่ แล้วก็กำลังดีด้วยนะถือว่าซ้อมดีคุณปุ้มซ้อมดีครับ
อืม
พี่ชุยใต้พอใจฟอร์มตัวเองไหมครับวันนี้
ก็ก็พอใจนะครับ
ถือว่ามีอะไรที่ต้องไปปรับปรุงหลังจากนี้ไหม
อืม น่าจะกำลังแหละเพิ่มอีกหน่อย
นะ วันนี้วันนี้เป็นหมดไหม
หมด มันเหนื่อยยกยกปลายยกสองเหนื่อย
ผู้ชกเขาใหญ่มากชกยากไหมพี่ชกยากไหม
ใหญ่ ยกยกยากครับ สูงด้วยใหญ่ด้วยสุดยอด
เวลา เวลาโดนอาวุธพี่เขาโดนเข่าเนี่ยวันนี้มีอาการจุกมีอาการหมด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
จังหวะจังหวะ
ฮะ ยกสอง
เจ็บตรงไหนนะพี่
อะไร
เจ็บไหล
คือมันเป็นแผลเก่าแผลเดิมเหรอหรือไง
ไม่ไม่ใช่มันตอนที่เขา ล็อกแขนเนี่ย
อืมแล้ว
อ๋อ
แล้วก็พี่พี่ปุ้มเจนเซ่นนี่ขาฉีกเหมือนกันขาซ้ายนี่บอกว่าโดนพี่ฉุยเตะนี่ฉีกเลยอืมก็ต้องบอกว่าเจ็บทั้งคู่แหละอ่ะฝาก
เจ็บเจ็บคนนี้เจ็บเจ็บผมผมก็เจ็บแต่
ครับ
อ่าไฟต์ต่อไปเจอกับ
ใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้
ใครก็ได้
คิดว่า
ใครก็ได้
คิดว่าคนที่ ที่ที่จากที่เห็นมาใครคิดว่าหนักที่สุด
ยังไม่รู้เลยคุณปุ้มก็หนักนะ
คุณก็หนักแล้วใช่ไหม
หนักแล้วก็ใหญ่
ใหญ่ด้วย
ใหญ่
เจอ
สิบหกโลโอ้โห
เจอนะสไหวไหวไหมพี่วันนี้เออพี่ไหวนี่จับแทง
ไว
เออพี่ไหวมายืนเชียร์ด้วยเมื่อกี้
พี่คิดว่าจุดที่ทำให้ชนะการชูมือนี้อยู่ที่จังหวะไหนครับ
เตะมากกว่า
อ่า
หลักเตะ
ดักเตะ
คือตามตามแผนที่วางไว้เลยวันนี้เน้นที่วงนอกใช่ไหมครับ
วันนี้ก็
ใช่ครับ ก็ดูแล้ววงในลำบากหน่อย
โอ้ก็เร็วกว่าเราด้วย
ครับ
ใช่ไหมพี่
โอเค
อ่ะไฟต่อไฟต่อไปใครก็ได้
ครับนั้นขออนุญาตพักผ่อนก่อนดีกว่านะครับนะ
ได้หมด
สุดท้ายสุดท้ายฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยพี่แต่ก่อนจะไปพักผ่อน
ฝากขอบคุณเอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับท่านด้วยนะที่เป็น <coughs> เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้เต็มที่ครับ
ครับผม
ครับผมยินดีด้วยครับพี่ผมครับผม
นี่ครับ ต้องบอกว่าให้ไปพี่จุ๋ยไปพักกันวันนี้เหนื่อยแล้วครับเจ็บเลยครับเจ็บเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนี่เหนื่อย
นี่ถือว่าเจ็บนะ